สวัสดีค่ะ เบิร์ดคิดแจ่มกลับมาพบกับครอบครัวอีกแล้วนะคะวันนี้กับคิดแจ่มรีวิวหนังสือ EP นี้ค่ะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะจ๊ะ และ EP นี้เราก็ได้รับการสนับสนุนอย่างหนักแน่นค่ะจากชุมชนกรุณาเพื่อการอยู่และตายดีโครงการ Peaceful Death ค่ะ EP นี้ค่ะ หนังสือเล่มที่เบิร์ดเลือกมานะคะเป็น เล่มบางๆที่ทำให้เราได้ทบทวนชีวิตตัวเองเนาะเป็นเล่มบางๆที่ เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นและมากขึ้นในหลายๆวงการกว้างกระจายออกไปนะคะและเล่มนั้นก็คือ ตึงตึง สมุดเบาใจค่ะ สมุดเบาใจเล่มนี้คืออะไร สมุดเบาใจเล่มนี้นะคะเขียนไว้ที่หน้าปกว่าสมุดเบาใจเพื่อการวางแผนสุขภาพล่วงหน้า เป็นของใครจุดๆๆบันทึกไว้เมื่อไหร่ จุดๆๆนะคะ ตรงตามนี้เลยค่ะ เล่มนี้นะคะจัดทำโดย กลุ่ม Peaceful Death ค่ะ จำนวนพิมพ์เนี่ยครั้งนี้พิมพ์ 20,000 เล่มแต่ก็พิมพ์หลายครั้งละนะคะแล้วก็ราคาของ สมุดเบาใจเล่มบางๆเล่มนี้นะคะคือ30 บาทค่ะแล้วสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.peacefuldeath.co/เบาใจด้วยนะคะ เรามาดู เนื้อหาในสมุดเบาใจกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างเล่มบางๆแค่นี้ทบทวนตัวเองได้ขนาดไหนลองดูกันนะ ทั้งหมดในเล่มนี้นะคะสมุดเบาใจมี12หน้าด้วยกัน เปิดเข้าไปหน้าแรกปั๊บ สมุดเบาใจคืออะไรเขาก็แนะนำเลยค่ะสมุดเบาใจคือเครื่องมือช่วยทบทวนวางแผนชีวิตและสื่อสารเจตนาล่วงหน้าเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่วงสุดท้ายของท่าน ในวงเล็บไม่นับรวมการเสียชีวิตด้วยโรคเฉียบพลันหรืออุบัติเหตุ สมุดเบาใจจะช่วยให้ครอบครัวทราบเจตนาของท่านไม่ต้องเดาใจในกรณีที่ท่านป่วยระยะสุดท้ายและไม่สามารถสื่อสารได้ทั้งยังช่วยลดข้อขัดแย้งระหว่างครอบครัวกับทีมสุขภาพ สมุดเบาใจช่วยสำรวจมุมมองต่อชีวิตและความตายประกอบการวางแผนดูแลสุขภาพล่วงหน้า การหาผู้สื่อสารเจตนาแทนรวมไปถึงการจัดการร่างกายและงานศพ การเขียนสมุดเบาใจทำให้ การเขียนสมุดเบาใจทำได้ในทุกช่วงของชีวิตค่ะ ทั้งช่วงที่ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และช่วงที่ท่านเจ็บป่วย การเขียนสมุดเล่มนี้ท่านจะได้ทบทวนชีวิต สื่อสารการวางแผนสุขภาพกับครอบครัวและทีมสุขภาพ ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้ท่านมีสุขภาพชีวิตช่วงท้ายที่ดี และจากไปอย่างสงบ ซึ่ง ในหน้าแรกนี้นะคะ มีบางส่วนที่ตรง กับสิ่งที่เบิร์ดได้รับเลย ตอนที่เบิร์ดได้นั่งเขียนสมุดเบาใจเล่มนี้ นั่งกรอกข้อมูลตอบคำถามของตัวเองลงไป นั่งวางแผนสุขภาพล่วงหน้าไป เราได้ทบทวนว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไง เราทบทวนมุมมองของตัวเอง ที่เราอยู่บนโลกใบนี้ เราแคร์คนอื่นแค่ไหน อยากให้เขามองเรายังไง ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะที่ เขียนสมุดเบาใจเล่มนี้ พร้อมกันนั้นก็มันจะมีเรื่องของความตาย ซึ่งเป็นเรื่องที่เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้ พูดถึงความตายอาจจะน่ากังวล น่ากลัว ความเจ็บป่วยอาจจะน่ากังวล นะคะ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอน แล้วการเจ็บป่วยบางโรคเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่ายังไม่ตายไง ก็เลยต้องมีการเตรียมตัววางแผนกันนิดนึงนะคะ เบิร์ตยังไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรร้ายแรงขั้นสุดท้ายเนาะ แต่ว่าอาการเสื่อมของร่างกายเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่เตรียมไว้เนี่ยตอนนั้นอาจจะโกลาหลสำหรับเราเองเราก็เลยยินดีมากเลยที่ได้เขียนเล่มนี้เขียนไว้แล้วนะฮะแล้วก็ได้พูดคุยกับครอบครัวแต่ยังไม่ครบทุกคนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะฮะ พอเปิดเข้าไปนะคะหน้า2หน้า3ก็คือเขาจะถามข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ เช่น ชื่ออะไรคนอื่นเรียกฉันว่าอะไรฉันเกิดวันที่เท่าไหร่ ข้อมูลที่จำเป็นเลขที่บัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์นะคะต่างๆนานาภูมิลำเนาเดิมพื้นเพเป็นคนที่ไหนนิสัยใจคอของฉันเป็นคนยังไงความภาคภูมิใจในชีวิตคืออะไร โรคหรืออาการป่วยที่ฉันมีอยู่คืออะไรถ้าไม่มีก็คือไม่มีเนาะ กรณีที่ฉันป่วยฉันมองความเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ในขณะนี้ว่ามันเป็นยังไง คำถามเหล่านี้แหละฉันมองความตายที่กำลังจะมาถึงว่ามันเป็นยังไง นะคะแล้วก็ในกรณีที่ถ้าท่านป่วยระยะสุดท้ายเนี่ย คุณค่าที่สำคัญที่สุด3อันดับแรกคืออะไร ก็ทำให้เราได้ค่อยๆคิด ไปสู่หน้าถัดไป หน้า 4 5 นะคะ ความรู้คู่นี้นะคะจะเป็นความรู้เกี่ยวกับการป่วยระยะสุดท้ายการดูแลแบบประคับประคองการกู้ชีพเพื่อช่วยชีวิตการยื้อชีวิตเพียงเพื่อยืดการตายหรือว่าผู้สื่อสารเจตนาแทนทั้งหมดนี้คืออะไร ความรู้เกี่ยวกับการป่วยระยะสุดท้ายนะ อย่างเช่นก็จะอธิบายว่า ในช่วงนี้ท่านอาจจะอ่อนเพลียไม่อยากกินอาหารเคลื่อนไหวไม่สะดวกเราก็ลองนึกดูเนาะ หรือว่าลุกเดินไม่ได้ มันมีอิทธิพลกับร่างกายของเราจนกระทั่งแบบว่าร่างกายของเราจะค่อยๆถึงจุดหนึ่งจะหยุดทำงาน แล้วก็เสียชีวิตไป มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นแบบไหนนะเขาก็จะอธิบายไว้ แล้วก็จะถามเราให้เราได้ลองคิดดูซิว่า ท่านพร้อมรับมือ การจากไปของตนเองได้มากน้อยเพียงใด เราเคยคิดถึงเรื่องนี้ไหม การดูแลแบบประคับประคองนะคะ ก็คือ จะไม่ได้ มีเป้าหมายหลักในการรักษาให้หายขาดละ เพราะว่าบางทีอาการโรคมันมากแล้วนะคะ มากมากเกินกว่าที่จะแบบว่ารักษาหรือว่าการรักษาต่อไปเนี่ย ร่างกายก็ทรมานเปล่าๆ การดูแลแบบประคับประคองจึงเกิดขึ้นนะคะ เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยด้วย ไม่ยื้อชีวิตถ้าเมื่อถึงเวลาของร่างกายแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้เร่งการตายนะฮะ แล้วก็มาถึงการกู้ชีพผู้ช่วยชีวิต การยื้อชีวิตเนี่ย เรายินดีแค่ไหน ถ้าเราเป็นผู้ป่วยที่ทรมาน แล้วเราเสียชีวิตไปแล้ว เราต้องการให้เขากู้คืนกลับมาไหม เราสามารถบอกเรื่องนี้ได้นะคะ ว่าเราต้องการแบบไหนค่ะ แล้วก็เรื่องของผู้สื่อสารเจตนาแทนนะคะ นะเมื่อเราอยู่สภาพที่พูดคุยไม่ได้สื่อสารไม่ได้ละ ใครจะเป็นผู้สื่อสารเจตนานี้แทน ก็ต้องเกิดการคุยกันเนาะ กับคนในครอบครัวกับ คนที่ตัดสินใจแทนเราได้นะคะ หน้าต่อมานะคะก็คือหน้า 6 หน้า 7 ค่ะ คู่นี้นะคะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือแสดงเจตนาเลือกวิธีการรักษาในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะคะ จะมีฉันต้องการเสียชีวิตที่ไหน คือเราบอกได้นะคะ เราต้องการการดูแลแบบไหน ลองเขียนบอกไป สื่อสารออกไป ถ้าเราตัดสินใจไม่ได้ ใครตัดสินใจเรื่องชีวิตของเราแทนเรานะคะ แล้วก็หน้า 8 หน้า 9 ก็คือการสื่อสารในช่วงท้ายสุดเลยของชีวิตจริงๆ กรณีจะต้องฟังข่าวร้ายจากหมอ ต้องการรู้คนเดียว รู้กับครอบครัว หรือว่าไม่อยากให้ใครรู้ อย่างเงี้ย เราก็เลือกได้นะคะ นี่เป็นสิทธิของผู้ป่วย การจัดการร่างกายและงานศพ จะจัดการตัวเองยังไง จะบริจาคร่างกาย มีใครรู้ไหม ก็บอกเอาไว้ได้ ต้องการให้จัดงานศพแบบไหน แล้วก็มาถึงบทส่งท้ายนะคะ ที่เขียนมาทั้งหมดเนี้ย บทส่งท้ายบอกว่า สมุดเบาใจเล่มนี้ มีผลทางกฎหมายตามพรบสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ. 2550 มาตรา 12 นะคะ และยังเขียนต่อไปอีกว่า อย่างไรก็ตามในสังคมไทย สิ่งที่ช่วยให้เจตนาของท่านเป็นจริงได้มาก คือการที่ท่านสื่อสารข้อมูลในสมุดเบาใจนี้กับครอบครัว คนใกล้ชิด จนพวกเขาเข้าใจเจตนาของท่านอย่างชัดเจนและสอดคล้องกัน ข้อมูลในสมุดเบาใจท่านสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อค่ะ หากมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการตัดสินใจแล้วก็เรื่องของสุขภาพเราด้วยนะคะ ก็ เปลี่ยนแปลงได้เลยในเล่มนี้แล้วก็เขียนเซ็นชื่อกำกับ หรือทำสมุดเบาใจเล่มใหม่ โดยเล่มล่าสุดเนี่ยจะเป็นเล่มที่มีผลทางกฎหมาย ค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำว่าทำเสร็จแล้วก็ให้ซีล็อกหน้า 6 หน้า 7 เนี้ย นะคะ ที่เป็นเรื่องหนังสือแสดงเจตนาเรื่องวิธีการรักษาในช่วงท้ายเนี่ย ให้ซีล็อกอันนี้ไว้ด้วยคู่หนึ่ง6 กับ 7 เนี่ยนะคะ แนบไปกับ ไฟล์ของโรงพยาบาล ที่เขาเก็บประวัติเราเอาไว้นะฮะ แล้วก็สุดท้าย มี ช่องเล็กๆตรงนี้ข้างล่างเป็นมุมให้ตัด เขียนก่อนแล้วตัด ฉันมี Advanced Directive หรือว่าข้าพเจ้ามีหนังสือแสดงเจตนาเลือกวิธีการรักษาในช่วงสุดท้ายของชีวิต โดยผู้สื่อสารเจตนาแทนคือใคร นะฮะ จบแล้ว นี่คือสมุดเบาใจ มีคำพระท่านพูดว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้ว่าวันไหนจะมาถึงก่อนกัน เราคิดตามนะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่คำคมคำสอนอะไร แต่อย่างเดียวมันเป็นเรื่องจริงเนาะ เราไม่รู้จริงไม่แน่นะคะ ก็เป็นเรื่องที่สมุดเบาใจเนี่ย ทำให้เราได้คิดแล้วก็คุยแล้วก็รู้สึกเกี่ยวกับความตายเนาะ นอกจากนั้นนะPeaceful Death นะคะ ยังได้ทำเพลง ชื่อว่าเพลงเบาใจ เป็นเพลงที่สื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอนนะ ทำใจเตรียมรับไว้นะ เพลงเบาใจนี้ประพันธ์โดยคุณมิ้นท์แตรตุลาการนะคะ แล้วก็มีการ cover เพลงโดยศิลปินหลายๆท่าน เพื่อเป็นการเผยแพร่ สมุดเบาใจนะคะ ไปสู่กลุ่มต่างๆในสังคมบ้านเราให้มากยิ่งขึ้นนะฮะ มีทำเป็น Dance Remix ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ออกมามั้ง ใกล้แล้วล่ะ แล้วก็มีทำเป็นลูกทุ่งด้วย แล้วก็คิดแจ่มค่ะ เบิร์ดเองเนี่ยก็ได้ cover ร้องเพลงเบาใจด้วยนะคะ ในแนวของคิดแจ่มเนี่ยก็คือว่า เราร้องเพลงในฐานะของนักเล่าเรื่องอะนะคะ ก็ต้องลองฟังดู ซึ่งวันนี้เราเตรียมมาให้กับทุกๆคนฟังด้วยนะคะ ร่ำลาไปด้วยเพลงเบาใจจากคิดแจ่มจ้า บ๊ายบาย เบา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 ใจของเราก่อน ให้เข้าใจเข้าใจว่าชีวิตเรานั้นไม่ แน่นอน ให้เราต้องเรียนรู้ เรากำลังเรียนรู้กาลเวลา บนถนนชีวิตที่ทอดยาวแสนไกล เรากำลังเรียนรู้ความเป็นไปกับสิ่งที่เกิดและดับ ไปพร้อมกัน ดังใบไม้ที่ร่วงโรยหล่นมา เริ่มต้นใหม่เกิดอีกไปเช่นกัน หากเธอมองดีๆ ความจริงที่ไม่ต่าง คือเราต่างคนต้องเรียนรู้ เบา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 ใจของเราก่อน ให้เข้าใจเข้าใจว่าชีวิตเรานั้นไม่แน่นอน ให้เราต้องเรียนรู้ หากเธอมองพายุฝนกระหน่ำ อีกสักพักก็หยุด ลงเหมือนเคย ก็แค่ความจริงที่เราต่างคุ้นเคย แล้วใหญ่ต้องกังวลแค่ฝนพรำ ดังใบไม้ที่ร่วงโรยหล่นมา เริ่มต้นใหม่เกิดอีกไปเช่นกัน หากเธอมองดีๆ ความจริงที่ไม่ต่าง คือเราต่างคนต้องเรียนรู้ เบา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 ใจของเราก่อน ให้เข้าใจเข้าใจว่าชีวิตเรานั้นไม่แน่นอน ให้เราต้องเรียนรู้ ก็แค่เข้าใจในความเป็นจริง ปล่อยให้ใจเบาๆ เป็นไปตามสบาย มีพบก็มีพราก อย่าไปยึดให้มันมาก บทชีวิตที่หลายหลากจากสุดท้าย ก็ฉะนั้น เบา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 ใจของเราก่อน ให้เข้าใจเข้ เข้าใจว่าชีวิตเรานั้นไม่แน่นอน ให้เราต้องเรียนรู้